หนึ่งค่ะแฮชแท็ก1,100,000แฟนวอร์คนไหนนะคะ ชื่อแฮชแท็กนี้ก็ทำเอาหลายๆคนอมยิ้มกันไปตามๆกัน เพราะว่าแฟนของน้องวอร์เนี่ยนะคะ ติดแฮชแท็กแสดงความยินดีให้กับหนุ่มวอร์หลังจากที่ตอนนี้มียอด follower ใน Instagram แตะ1ล้าน1แสน follower แล้วนะคะ
อืม
พร้อมกับส่งข้อความเป็นกำลังใจและคอย support หนุ่มวอร์ผ่านแฮชแท็กนี้เลย
นี่วอนี่คือ YinWar ใช่ไหม
หยินวอที่พี่พีเคไปทำงานด้วยอ่ะ
ยินวอร์ YinWar เขาอยากให้พี่พีเคเล่าให้ฟังหน่อยทำงานกับ YinWar เป็นยังไงบ้าง
อ๋อที่ คุณอินูบี้เขาบอกว่าเล่าไปหน่อยว่าทำงานกับ YinWar เป็นไงจะบอกว่าน้องอ่ะถึงแม้ว่ายังใหม่กับวงการบันเทิงอยู่แต่แฟนคลับเขาเยอะมาก
เยอะมาก
ใช
เขาเยอะมากถึงแม้เขาอาจจะพูดยังไม่ค่อยเก่งมากแต่จะบอกว่าทั้งสองคนน่ะคือพอคุยกันสนิทปั๊บพอเปิดใจปั๊บอ่ะ
่
ไปเลยหมายความว่าเล่นกันได้เออ
เล่นกันสนุกบนเวทีมากแต่ตอนแรกยังมีเกรงๆไงที่เมกะบางนาโอ้แล้วบอกแบบแฟนพอแฟนคลับให้กำลังใจหันไปยิ้มหันไปถ่ายรูปเออพี่ว่ามันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะที่แบบว่าอบอุ่นดีอะถึงแม้ว่าณตอนเนี้ยน้องอาจจะรู้จักในโอเคในกลุ่มนึงละแต่พี่ว่าอีกหน่อยนะน่าจะดังกว่านี้อีกอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ไปได้ไกลเลยกับ YinWar น่ารักมากครับน่ารักมาก
อืม อืม
นะฮะก็ติดตามแล้วกัน